สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านครับพบกันเคยนะครับกับการวิเคราะห์คู่มวยก่อนชกนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านนะครับไปวิเคราะห์ คู่มวยในรายการใหญ่มากๆนะครับ one 172นะครับซึ่งเป็นการชิงแชมป์โลก ONE อีกคู่หนึ่งนะครับซึ่งรายการนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ONE 172นะครับมีการชิงเข็มขัดถึง5เส้นด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับที่จะมีการชิงเข็มขัดกันนะครับ 3A ไก่ย่าง5ดาวนะครับจะชิงแชมป์โลก ONE เฉพาะกาลนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่ง รุ่นสตรอเวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน125 ปอนด์นะครับจะชกกันในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนคู่ชกเขานะครับเป็นอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งนะครับในรุ่นนี้นะครับโจนาธาน ดิเบลล่านะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์มวยคู่นี้นะครับไปดูประวัติและสถิติการชกของทั้งคู่ก่อนนะครับ มาดูทางด้าน 3A ไก่ย่าง5ดาวก่อนนะครับเป็นอดีตแชมป์โลก muay thai รุ่นสตรอเวทนะครับแล้วก็คิกบ็อกซิ่งนะครับในรุ่นสตรอเวทนะครับแล้วก็แชมป์โลก muay thai ในรุ่นฟลายเวทนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าของ3เข็มขัดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นอดีตยอด muay thai นะครับชกมวยมานานมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความสูงนะครับ5ฟุต6นิ้ว168เซนติเมตรนะครับเป็นชาวไทยอายุ41ปีนะครับ มาดูสถิติการชก ใน6ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ ชนะ TKO นะครับยก2จอห์นทอนนานะครับ แพ้คะแนนนะครับ เสียงข้างมากให้กับ พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ในการชกกัน5ยกนะครับท่านผู้ชม ขอชนะนอกยก2นะครับในกติกา muay thai นะครับไลอัน สีฮานนะครับในoneลุมพินี9แพ้นอกยก2นะครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัย มวยไทยยิมนะครับในoneลุมพินี22นะครับ ชนะน็อกเอายก1นะครับอักรามฮามิดีนะครับในoneลุมพินี81นะครับ และครั้งล่าสุดนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน3ยกนะครับ จางเป่ยเมียนในone 169นะครับ ซึ่งเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับในไฟต์สุดท้ายนะครับก็ชนะคะแนนเอกฉันท์ไปนะครับ มาดูทางด้านโจนาธานลิเบลล่านะครับเป็นอดีตแชมป์โลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นนี้นะครับคือรุ่นสตรอเวทนะครับ มีความสูง5ฟุต8นิ้วนะครับ สูง175เซนติเมตรนะครับเป็นชาวอิตาลีนะครับแคนาดานะครับอายุ28ปีนะครับท่านผู้ชม มาดูสถิติการชกของเขาในONEนะครับใน4ไฟต์ล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์นะครับในการชกกัน3ยกจาง เป่ยเมียนนะครับใน ONE 162นะครับชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน5ยกแดเนียลวิลเลียม ใน ONE Fight Night 15แพ้คะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน5ยก พระจันฉายพีเคแสนชัย muay thai ยิมนะครับใน oneลุมพินี68และครั้งล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน3ยกลุย โบเทโฮนะครับใน ONE Fight Night 26นะครับ4ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ เป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งทั้งหมดนะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบสถิติการชกของทั้งคู่นะครับ ทางด้านโจนาธาน ดิเบลล่านะครับ4ไฟต์ล่าสุดนะครับ ก็แพ้เพียงครั้งเดียวท่านเองนะครับเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งทั้งหมดนะครับในการชก4ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้ให้กับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัย muay thai ยิมนะครับก็ได้เสีย แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งไปนะครับให้กับพระจันทร์ฉายนะครับ มาดูทางด้าน 3A นะครับ6ไฟต์ล่าสุดนะครับ แพ้2ครั้งนะครับชนะ4ครั้งนะครับใน6ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ แล้วก็5ไฟต์นะครับ ชกในกติกา muay thai ทั้งหมดนะครับ ที่ชนะนะครับในการชก ล่าสุดนะครับ เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับที่ชนะคะแนนเอกฉันท์นะครับในการชกกัน3ยกจางเป่ยเมียนนะครับใน ONE 19นะครับท่านผู้ชมในการแพ้ของทั้งคู่นะครับก็แพ้ให้กับนักมวยคนเดียวกันนะครับก็คือพระจันฉายนะครับพีเคแสนชัย muay thai ยิมนะครับ ก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่ามวยคู่นี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับหัวข้อในการวิเคราะห์ก็เช่นเคยนะครับมี5หัวข้อนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับก็ใช้ศอกไม่ได้นะครับต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็โน้มคอมาตีเข่าไม่ได้นะครับ จับขาคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับเวลา ที่คู่ต่อสู้เตะมานะครับเราก็จะจับขาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หัวข้อที่1นะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับข้อที่2นะครับ ความอึดของคางนะครับข้อที่3ความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับ4นะครับรูปร่างช่องชกนะครับข้อที่5นะครับจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับ แล้วก็มาดูหัวข้อที่1นะครับข้อที่1น้ำหนักหมัดนะครับก็ถือว่าทั้งคู่นะครับใช้หมัดได้ดีนะครับ โดยเฉพาะจังหวะในการออกหมัดนั้นทั้งคู่ถือว่าดีมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3A นะครับแล้วก็โจนาธานนะครับ โจนาธานจะออกหมัดได้รวดเร็วกว่าเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมในการออกหมัด นะครับใส่คู่ต่อสู้นะครับ ข้อที่1นะครับน้ำหนักหมัดนะครับ ผมให้คะแนนเท่ากันนะครับให้19คะแนน ทั้งคู่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับให้ทาง 3A 19คะแนนนะครับให้ทางโจนาธาน19คะแนนนะครับ มาดูข้อที่2นะครับความอึดของคาง ก็ถือว่าทั้งคู่นะครับ มีความอึดของคางถือว่าดีมากๆนะครับ อีกคู่หนึ่งก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ 3A นะครับไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับต่อยมวยมานานมากๆนะครับแต่ก็ต่อยมวยมาอย่างโชคโชนนะครับ เป็นนักมวยยอดฝีมือของเมืองไทยเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับ 3A นะครับ ผมให้คะแนนเท่ากันนะครับความอึดของคางนะครับ19คะแนนนะครับ19คะแนนเท่ากันนะครับ มาดูข้อที่3นะครับความอึดของทั้งสองตัวนะครับก็ถือว่า นักมวยทั้งสองท่านนะครับ ต่อยมวยมา อย่างโชคโชนพอสมควรนะครับความอึดของหน้าท้องในการฟิตซ้อมนั้นถือว่าดีเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะไฟต์นี้ของทั้งคู่นะครับน่าจะฟิตซ้อม มาอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ความอึดของหน้าท้องผมให้คะแนนเท่ากันนะครับ19คะแนนนะครับ ให้ทาง 3A 19คะแนนนะครับให้ทางโจนาธาน19คะแนนนะครับมาดูข้อที่4นะครับรูปร่างช่วงชกนะครับ มีความสูงต่างกันพอสมควรนะครับท่านผู้ชมสำหรับ นักมวยคู่นี้นะครับ 3A มีความสูง168เซนนะครับ ส่วนทางด้านโจนาธานนะครับมีความสูง175เซนติเมตรนะครับ ก็ต่างกันพอสมควรนะครับต่างกันอยู่ที่7เซนติเมตรนะครับผมให้ ทางโจนาธานนะครับ19คะแนนนะครับให้ทาง 3A 18คะแนนนะครับมาดูข้อที่5นะครับจังหวะฝีมือ ในการออกอาวุธนั้นถือว่าทั้งคู่นะครับ ออกอาวุธได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ 3A นะครับมีจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับลูกแข้งซ้ายนะครับหรือว่าเตะซ้ายนั่นเองถือว่าหนักหน่วงพอสมควรนะครับ เราก็มีหมัดตรงนะครับ ถือว่า เป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้ดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับ 3A นะครับส่วนทางด้านโจนาธานนั้นก็ออกอาวุธได้รวดเร็วนะครับสเต็ปเท้าการเข้าออกรวดเร็วนะครับ อาจจะรวดเร็วกว่า 3A เล็กน้อยนะครับแต่ทางด้าน 3A นั้นนะครับ จังหวะฝีมือนะครับในการออกอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายอาวุธครบเครื่องกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข่านะครับดักแทงนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี้ก็ถือว่า 3A ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ อาวุธครบเครื่องนะครับมีแข้งซ้ายที่หนักหน่วงนะครับ ออกใส่คู่ต่อสู้ถือว่าหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ แข้งของ 3A นะครับ และก็ยังมีหมัดซ้ายตรงนะครับ ต่อยคู่ต่อสู้ ได้ดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ความรวดเร็วของโจนาธานดิเบล่านะครับในการออกอาวุธสเต็ปเท้าที่รวดเร็วนะครับที่จะเหลื่อมกว่า 3A อยู่เล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมนะครับ ในหัวข้อที่5นะครับจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับผมให้ทาง 3A นะครับเหลื่อมอยู่นะครับให้19คะแนนนะครับให้ทางโจนาธานนะครับดิเบล่านะครับ ให้18คะแนนนะครับเมื่อรวมคะแนนทั้ง5หัวข้อในการวิเคราะห์นะครับ ทั้งคู่ได้คะแนนเท่ากันเลยนะครับ 3A นะครับได้94คะแนนนะครับโจนาธานดิเบล่านะครับ ได้94คะแนน เท่ากันนะครับเมื่อนะครับคะแนนรวมในการวิเคราะห์ทั้ง5หัวข้อออกมาแบบนี้นะครับ คะแนนเท่ากันนะครับถือว่า สูสีมากๆนะครับท่านผู้ชมในการ ชกของทั้งคู่นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับในการชิงแชมป์โลก เฉพาะกาลนะครับรุ่นสตรอเวทนะครับท่านผู้ชม ถือว่าสูสีมากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับในการออกอาวุธและก็ในการแก้เกมบนเวทีนะครับว่าใครจะ มี การแก้เกมที่ดีกว่านะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับใช้นวมใหญ่8ออนซ์นะครับในการบล็อกหมัดของคู่ต่อสู้นั้นน่าจะทำได้ดีกว่า ในกติกา muay thai นะครับที่ใช้นวมเล็ก4ออนซ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะของทั้งคู่นะครับในการออกอาวุธบนเวทีนะครับใคร พลาดก็โดนก่อนนะครับก็มีโอกาส นับน็อกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอกาสนับน็อกนั้นก็จะมีน้อยกว่าในกติกา muay thai นะครับ เพราะว่าใช้นวมใหญ่นะครับในการบล็อกหมัดของคู่ต่อสู้นั้น ดีกว่าอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ช่วยแชร์ความคิดเห็นของ แฟนมวยนะครับแต่ละท่านเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมนะครับความคิดเห็นมุมมองของแต่ละท่านอาจแตกต่างกันไปนะครับ ช่วยแชร์ความคิดเห็นเข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าสูสีมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนตัวยังมองว่า 3A นะครับน่าจะเอาชนะ โจนาธาน ดิเบลล่าไปได้นะครับแบบสูสีนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวก็ยังเชื่อนะครับในการประสบการณ์การชกมวยของ 3A มาอย่างโชกโชนนะครับน่าจะเอาชนะ คว้าแชมป์โลกไปได้นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับในรุ่นสตรอเวทนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็ช่วยแชร์ความเห็นเข้ามา ได้นะครับ ถึงแม้ว่าการชกหรือว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับท่านผู้ชมผมก็ขอเป็นใจให้กับผู้แพ้นะครับก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ